จะได้
ใครเข้าไป ไปเอายายออกมาโอ้โหดูยายกำลังกินข้าวหมูปากยังเลยอยู่เลย
พี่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 บอยเข้าข้างพี่บอยเข้าข้างอ่าโอเคโอเค
สวัสดียาย
บินบินมาดื้อบิน
ได้ยินใช่ไหมน่า
ข้าวกับมะม่วงบอกครับ ยินสวยเนาะโตขึ้นสวยนะเนี่ย
ไม่รู้
คุณยายชื่อคุณยายอะไรอ่ะครับ
ยายยายเทศ
ยายยายเทศ
แล้วแล้วพูดอย่างท้องรอ
ร้อยสิบแปดปีครับ
ยายเทศทองหล่อ
อายุยืน ยาย
ได้ยินไหมยายได้ยิน
พอแสบตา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 
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวนะผมปิด
มีเคล็ดลับอะไรอายุยืนอ่ะยาย
กินกินอะไรกินกินข้าวอะไร
ข้าวธรรมดา
ข้าวธรรมดา
พริกกับเกลือไม่น่าจะอยู่ได้ถึงร้อยสิบแปดปีนะ
ดูหูดิ นะ
ร้อยสิบแปดปี
นี่ครับ
พี่บัวขาวเห็นตั้งแต่เห็นตั้งแต่
เขา
เขาจำเขาจำผมได้
แล้วโอ้โหจำได้ด้วยนะ
ลูกยายมีลูกกี่คน
มีหลาย
ประมาณ
เก้าคน
คน
แฟนยายไปใส่แล้วแฟนน่ะนะ
หัวหัวตายแล้ว
มาด้วยกันพร้อมกันตายก่อนซะแล้ว
เก้าเก้าคนเหลือกี่คนครับยาย
เก้าเก้าคนเหลือจะคนเนี่ยลูกลูกยาย เก้าคนเหลือจะคน
หูดีด้วยอ่ะ หูยังดีอยู่เลย
เหลือสาม
เหลือสาม
เหลือไปได้เรือเหลือไปได้บนเรือไอ้
จำมาจำอะไรได้หมดด้วย
เออหูเหอนะตาเตอพูดจำ
ตาตาตาเขายังชัด
ยายชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อเทพ
เทพหรือแทน
เทพ
เทศ
อ๋อยายเทศ ไม่ใช่เทพ เทศเทศ
พระเทศนี่แหละ
คนเมื่อก่อนสมัยก่อนเขาจะตั้งชื่อตัวเดียว
แป๊ะ
เดียวใช่
แป๊ะพี่รบกวนหน่อยเดี๋ยวลืม
ยายยายเกิดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เท่าไหร่ครับ
จด
ถ้าร้อยสิบแปดปีนี่นะต้องมีประมาณรัชกาลที่เจ็ด
ใช่
ที่ราชการ
เขาเรียกเขาเรียกเขาอันนี้เขาเรียกกี่แผ่นดินเกิน
สามห้า
สามแผ่น
ห้า
ห้าแผ่นดิน
ห้าแผ่นดินไหมครับ
เจ็ดแปดเก้าสิบสี่
สี่แผ่นดินสี่แผ่นดิน
เจ็ด แปดเก้าสิบสี่แผ่นดิน
สี่แผ่นดินแผ่นดินเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ้านไหนอยู่ทุกพ่อนบ่
อยู่ทุกคน
แต่ก่อนแกอยู่ แกไม่ได้แกอยู่ทุกพ่อนแกก็ย้ายมา
สี่แผ่น
มาจับจองที่อยู่
นี่นะเดี๋ยวผมผมอยากจะบอกอย่างนี้นะคุณบัวขาวดูขอโทษนะคุณยายโทษนะดูผมของคุณยาย
ร้อยสิบแปดปีนะเป๊ะ
ยังผมยังแบบว่าโอ้โหแข็งแรงมากเลยมีเคล็ดลับอะไรไหมที่ทำให้ผมเป็นแบบนี้ได้
มันเป็นเอง
ไม่มีร่วงไม่มีอะไรเลยเนาะยังแข็งแรง
เดี๋ยวคุณยาย เดี๋ยวผมไปเอาครีมดรจิวเนี่ยมาทาหน้าคุณยาย คุณยายจะได้หน้าแบบ ตึงๆเลย ดรจิวเขาโอเคเลยนะคุณยายนะ
ใครคงตกใจนะกินข้าวกับมะม่วงอยู่ดี
นี่รู้จักไหมเนี่ยยาย
นั่งกินข้าวอยู่
รู้จักนี้ไหมบัวขาว
เขาอาบัตไง
บัต
เคยจำ
สมบัติสมบัติอ่ะ
ดำ
เคยเจ้าแล้วไงใคร
สมบัติ
อ่าเมื่อก่อนสมบัติตอนนี้เขาดังแล้วเป็นบัวขาวแล้ว
ฝั่งนี้ยอมรับไป
จำได้แต่ก่อนเคยเคยเพิ่นไปเอาไอ้
กล้วย
กล้วยอยู่บ้านมามาเลี้ยง
มาเลี้ยง
มาเยี่ยมกันมาเลี้ยงเอางัวมาที่เดือ
บ้านยายโอ้จำความจำเลย
จำได้หมดเลย
ร้อยกว่านี่ถือว่าโอเคเลย
หมดปะหมดไหม
ไหนคุณยายดูลายมือสิ
ขึ้นทะเบียน
มันมีด้วยเหรอมันยับหมดแล้ว
แกก็ได้รับจากรัฐบาลคือผู้สูงอายุ
ไม่ไม่คือขึ้นทะเบียนเป็นผู้สูงอายุลำดับที่เท่าไหร่ที่อายุมากที่สุดในประเทศ
ผมไม่รู้แต่ว่า นั่นอันดับที่หนึ่งแล้วเพราะว่าอยู่ของสุรินทร์เนี่ยอันดับที่หนึ่งไง
ใช่เพราะว่าแก
ร้อยสิบแปดปี
โอ้แต่ลายเส้น
อันนี้น่าจะ
พี่บัวปกติพี่บัวเข้ามาเยี่ยม
ยายเส้นชีวิตยาวนี่เลย
เอาซื้อของมาฝาก
แมนอยู่บ่
นี่โอ้โหไม่น่าอายุยืนดูดิ
จริงไหมพี่
เอานี่เอานี่นี่
เขาอยู่แค่นี้
ยังยังยัง
นี่จะยาวนี่
จบเนี่ย
เออเออ
จบนี่มัน
ดูหูอะไร
บอกว่า
พี่ดู
คุณทวดนะคุณทวด
ดูหูดูหู
นะครับคุณทวด
ลายตัด
เอาในใน
สี่
นี่ลายตัด
อายุร้อยสิบแปดปี
เออจริง
นะครับ ชื่อว่าทวด
ลายตัดเลยท็อปเลยท็อปเลยเนี่ยลายตัดนี่ไงนี่ลายตัด
ผู้สูง
ตัดไหมเนี่ย
ตัดเนาะ
นี่ต้องบอกว่า
แกดูว่า
สูงอายุที่สุดในประเทศ
แกตัด
ตัดเลยยายนะอายุยืนนะ
แกยังแข็งแรงหูตาดี
นี่แล้วดูข้างนี้ยาย
นะครับ
นี่ก็ตัด
หูตาดี
จำความอะไรพูดอะไร
จำได้ความจำแม่น
เออผมตัดสองข้างเลยนะยาย
ตัดไว้ทำไม
อ้าวก็ตัดให้มันสั้นเนี่ย
ตัดเขาให้ยืดให้ยาวไม่ใช่ให้สั้น
ได้คุณยายบอกว่าเนี่ยคุณยายก็สายตัด
อ๋อเขาบอกว่าคนตายโหง
แต่แต่ยายไม่ใช่ไม่ใช่ได้
แต่ดูแกยิ้ม
เก่งนี้
เขา
แก
แกเกิดสองศูนย์ห้าศูนย์
อ๋อคุณยายตัด
ศูนย์สี่ห้าศูนย์
สองสี่ห้าศูนย์
สองสี่ห้าศูนย์
สิบสองพฤษภาสองสี่ห้า
สิบสองพฤษภาสองสี่ห้าศูนย์
เช็คมาอะไรใช่ไหม
เดือนพฤษภาด้วย
ดู
สองสี่
สองสี่ห้า
สมัยนั้นนะคุณยายคุณยายรู้จัก
เออแม่
คุณยายรู้จักหลวงพ่ออะไรมั่ง
ร้อยสิบแปด
ถ้าเกิดว่า
รู้จักหลวงพ่ออะไร
สองพศสองพันห้าร้อย
ผ่านอายุ
สองพันสี่
สี่ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ
เพราะว่ารัชกาลที่ห้า
โอ้โห
เพราะว่ารัชกาลที่ห้าสวรรคตเนี่ยสองสี่ห้าสาม
งั้นก็งั้นก็ต้องบอกว่าเป็นห้าแผ่นดิน
ห้าก็บอกห้าแผ่นดิน
ห้าแผ่นดิน
ห้าแผ่นดิน
เก้า
ห้า
หกเจ็ดแปดเก้า
บอกแล้วหกแผ่นดิน
หกแผ่นดินเลย
โอ้ถ้า
แผ่นดินเหรอครับ
สองสี่ห้าศูนย์เนี่ย
ใช่
รัชกาลที่ห้ารัชกาลที่ห้าสวรรคตเนี่ยสองสี่ห้าสาม
หกแผ่นดิน
หกแผ่นดิน ผมเช่นนี้เป็นคน
แผ่นดิน
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเนื้อเพลงไม่ใช่แบบนี้
ลูกลูก
ได้ด้วย
ไม่กำลังถามยายว่าตอนคุณยายสาวๆมีหลวงพ่ออะไรที่มัน
นี่อายุร้อยร้อยสิบแปดยังยืนได้แต่ผมผมไม่ผมไม่ยืนไม่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้
หลวงปู่เทศรู้จักไหมหลวงปู่เทศ
สมัยแต่ก่อนอ่ะ
หลวงปู่มั่นรู้จักไหมหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นภูริทัตโตรู้จักไหม
คนไหนคนนี้เหรอศูนย์สอง
เดี๋ยวได้ยินแต่ชื่อ
ได้ยินแต่ชื่อ
ได้ยินแต่ชื่อได้ยินแต่ชื่อ
หลวงปู่ขาวหลวงปู่เทศหลวงตาบัว
หลวงปู่สามหลวงปู่
ว่าสุดยอดนะ
หลวงปู่แย้มอะไรขิง
มามามาอย่าง
โอ้นาทิตแย้ม
ลุงจ๋า
อะไร
ติ๊กต็อก
เห็นเต็มลูกตาเด็กก็ได้ช่องขนาดนี้
เห็นเต็มหน้าเต็มหน้าเต็มหน้าก
ดลงกดลง
ตายาง
สองนู่นสองสองข้างบนนู่น
สองข้างบน
สองข้างบนสองข้างบนเออสองข้างบนสองข้างบนโอ้ยสวยนะเนี่ย
สะท้อนลงโอเคเนี่ยสะท้อนลงสวยพี่หนึ่ง
สาวสาวสวยเลยแหละ ไม่ธรรมดา
ไม่รู้ยอมตัวเองหรอกเขาเขาเขาบอกว่าเขาสวยอยู่แต่
เขาไม่เคยชมตัวเอง
เขาไม่เคย
เขาไม่เคยชมตัวเอง
ไม่เคยยอมก็คือ
เขาไม่ยอมตัวเองไม่ยอม
ดูหูคุณยายเจ้าโอ้โห
หูยานมากเลย
ไม่สวยแกมาแล้วมันเป็นยังไง
สวยไม่สวยแก่ไปแล้วมันก็ทำเป็นยังไงก็เห็นสภาพแบบนี้นะ
อันนี้ลูกคนสุดท้องมาดู
ลูก
เปียกนี่คนสุดท้อง
อายุเท่าไหร่
ดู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 ถามคนเลยสุดท้องนี่
อายุเท่าไหร่เท่าไหร่ห้าสิบเก้านี่สุดท้องเหรอ
คนที่เก้า
คนที่เก้าอ่ะ ลูกคนที่เก้า
คนแรกก็ต้องมีเป็นคนแรกน่าจะเกือบร้อยอ่ะเก้าสิบ
แปดสิบกว่าเก้าสิบอ่ะ
ใช่ไหมแล้วคนแรกยังอยู่ไหม
เสียแล้ว
เสียไป
เสียไปแล้ว
เสียไปห้าคน
เสียไปห้าคน
แล้วใครบวช
ห้าคนนะครับเหลือสาม
ลูกคุณยายคนแรก
เสียไปหกคน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ลูกเสียไปหกคนไม่อยู่
ไม่อยู่
มันไปเลย
อาจารย์แคร์
ยายมีลูกผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คน
สองคนแค่นั้นเอง
ผู้หญิงสอง
ผู้หญิงสองผู้
ชายเจ็ด
ผู้ชายกี่คนครับ
มีแต่คนชาย
ผู้ชายเจ็ด
ผู้ชายจะคนเจ็ดบอก
ผู้ชาย
เออ
ไปเกามาเดี๋ยวมันก็ขาด
เจ็ดคน บอกว่าแต่ที่ว่าทั้งหมด
ทั้งหมดนะทั้งหมด
ทั้งหมดจะคนสิเจ็ดบอก
มีทรัพย์สมบัติหลายบ่
ไม่เราจะได้มีคนเดียวก่อนที่อยู่กับแม่
นี่นะ
เราคนเดียวอยู่กับแม่
ทรัพย์สมบัติย้ายแต่มีหลายอยู่บ่
สิบแปดปีนะครับ
มียังเหลือ
ร้อยสิบแปดปีเกิดสองสี่ห้าศูนย์
สองสี่ห้าศูนย์
นะครับสองสี่ห้าศูนย์ถือว่า
ขอตังค์ยาย
เป็น
ขอสิบบาทนี่ขอของเงินขอตังค์ของเงิน
มีเงินว่าเออพี่บินขอไอ้ที่บาทให้เดี๋ยวเบิ้งในกระเป๋ามีบ่ในกระเป๋ามีกระเป๋าลับกระเป๋าหน่อย
ไม่มี ไม่เชื่อเสียงสูงก็นะไม่มี
ขอเงินกินเขานี่ไม่มีเงินกินเขา
เอาเรา เงินเงินเบียร์ยังขีบเอามาต้องโอนเขาบัญชีไหนไผไปกดให้
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ให้ให้บัตร
ขอเงินไหมขอเงินไหม
บัตร บัตรบัตร เอ ที เอ็ม มันต้องไปกดเลยเพราะว่าอบตทั้งเบี้ยยังชีพ
เออ
ทั้งเออทั้งเงินพิการโอ้ลุงชายไปกดเออ
เอามาให้เจ้าวะ
เอามาให้ยายบอ
ยิ้มคือเขาไม่
ลุงลุง
เขาใส่เม็ดเยอะนะ
ลุงลุงอันนี้บัตรยาย
เออ
ใช่ไหม
เออนี่บัตรยาย
แล้วโอ้ยายมีบุญเนาะ
สองห้า
สองสี่ห้าศูนย์พี่หนึ่งขอไปหน่อยครับ
ยืนยันนะพี่พี่พี่เอานิ้วคาดไอ้นี่ไว้นะเลข
ค่าเลขบัตรประชาชนเลขสิบสามหลัก
โอเคครับโอเคครับ
สองสี่ห้าศูนย์ยืนยันครับ ตัวตน
ยืนยันตัวตนนะ
สองสี่ห้าศูนย์
ยืนยันงวดนี้
ยายเทศยายเทศ
ร้อยสิบแปดปี
สองสี่ห้าศูนย์
นางเทศ
สิบแปดอันนี้หกแปด
เป็นเป็นน่าจะเป็นคนที่อายุเยอะที่สุดในประเทศไทยอะนะผมว่า
หกหกแผ่นดินนี่
หกแผ่นดินครับ
นี่ยังอยู่อีกเขาบอกว่าจะขออยู่อีกห้าปี
คือ
โอ้ยเต็มด้วย
อายุร้อยสิบแปดแล้วแข็งแรงแบบนี้นะ
ร้อยสิบแปดเต็มด้วยสิบสองพฤษภา
คุณยายบอกแกอยู่อีกห้าปี
สิบสองพฤษภา
กี่ปีแล้ว
ครับสิบสองพฤษภาเต็มเต็มร้อยสิบแปดด้วย
เมื่อเดือนที่แล้ว
เดือนเดียวเกิดเดือนเดียวกับพี่กัน
ไอ้ฮอดเด้อยาย
เต็มร้อยสิบแปดด้วย
ตอนนั้นตอนยายเกิดมาได้สามปีนะ
อ๋อนี่อายุอายุยาวที่สุดร้อยสามสาม
เอาใครอ่ะ
ตอนนี้ยังยังมี
นี่
จะมีชีวิตอยู่เปล่า
อันนี้เสียบแล้ว
อ้าว
พูดถึงตอนมีชีวิตอยู่ตอนนี้
อ๋อ
ในประเทศไทยใช่ไหม
ร้อยใช่ใช่
แล้วต้นเอากล้องหลบดิหน้าพี่ทอมดำ
วิ่งทั้ง
หลบแล้วนะอันนี้หลบแล้วนะ
ไม่ได้เรากล้องแล้วต้นมันบัง
ไม่ดำอยู่ใช่ไหม
เพราะว่าไม่ใช้เจ้าเจียวเหมือนพี่ไทยไง
เอ๊ะทำไมคนนี้ขาวนะหน้าขาวขาว หน้าขาวจริงนะคะ
ยายทวดหกแผ่นดิน
อย่ามองอย่างนี้วันนี้เราอยู่ด้วยกันทั้งวันนะ
เอาต้องดูไว้นะเคล็ดลับของคุณยายกินข้าวกับพริกกับเกลือกินข้าวกับมะม่วง
เนี่ยเมื่อกี้กินข้าวกับมะม่วงเนี่ย
เอาหูมันอื่น
หูมันอื่นหน่อย
ไอ้โรคหยังโรคหยังก็บ่มีบ่
บ่มีบ่มี
บ่มีโรคหยังเลยมันหูอื้ออย่างเดียว
ไม่มีอ่ะความดันเบาหวานไม่มีเลยโอ้โหสุดยอดครับ
ไม่ไม่ไม่มีโรคประจำ
มีมีมี
สองสามเหลี่ยมสองสามเหลี่ยม
เกินไว้คือของ
เฮ้ยเขาบอกว่าไม่มีโรคประจำตัว
ไม่มีความดันก็ไม่มีเลยนะ
สปสชเนี่ยซื้อนมมา
ไม่มีความดันไม่มีเบาหวานไม่มี
มามอบมาแจกทีนี้มันเขาไม่ให้ซื้อมันมีระเบียบก็ดูแลแต่ว่า
เนี่ยถ้าโรคก็จิวมาทาให้
ไอ้นี่กันหาด็อกเตอร์จิวอย่างเดียว
แกเข้าห้องน้ำได้แต่คือไม่ต้องไม่ต้อง
เคยไปไหนไหมออกไปไกลๆเคยไปไหม
ลูกพี่พยุงแกเดินดู
เก่งจัง
ได้ไหมเดินได้ไหม
เดินเดินแก้แก้
ตีวงหน่อยตีวงหน่อย
ยื่นยื่น
หยุดหยุดหยุด
อยู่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 
เก่งจริง
ยังยังยังวิ่งวิ่งวิ่งไหมวิ่งไหมเดินเดินเดิน
สองเก้า
เอา
วิ่งวิ่งวิ่ง
เออ
บอร่มจับให้กอบให้กอบด้วยให้กอบด้วย
เขาเวลา
ไม่ล้มไม่ล้ม
ไม่ใช่ไม้เท้าของเขาหรอกครับมีไม้เท้า
เดินไหมเดินไหม
ผมก็ถนัดไม้เท้า
เออ
ไอ้นี่ไม้แก่
ร้อยร้อยสิบแปดปีนะครับสองสี่
ยายมา
ใช้ก็ไม่อยู่เหรอ
นะครับของบ้านตำบล
ใช้ใช้ข้าว
เกาะแก้ว
ขอลูกนี้หน่อย
นะครับอำเภอลงภาพจังหวัดสุรินทร์นะครับร้อยสิบแปดปี
อาบน้ำเองได้ด้วยนะคะ เข้าห้องน้ำเองได้ด้วย สุดยอดไม่พึ่งพาใครเลย
ขาแข็ง
อ๋อขามันอ่อนตรงนี้
อ๋อ
มันช่วงช่วงอ๋อมันแข็ง
ออกกำลังกายมั้งเปล่าคุณยายออกกำลังกายมั้งเปล่า
มือยุกลูกแรงเล่นมือน่ะมือ
ไปใช้ได้
มือเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวมาจับเป้าให้เตะมือ
ไอ้ยังก็ออกกำลังกายอ่ะ
ขำขำพวกเขา
ถอดยาอ๋อ
เคยถักหญ้าเหรอ
ใช่
อ้าวเหรอแล้วออกมายังไงอ่ะยายออกมายังไงฮะ
พี่เขาไม่ให้จอบ
ข้าออกมาถักหญ้า
เขาใช้เสียม
เสียมเสียม
เสียมนั่งเสียมเล็กๆอ่ะถากไม่ใช่ว่าใช้จอบไปเอาเสียมนั่งถาก
อันนี้รถไถนาเขาคุณยายขับเองใช่ไหม
ไม่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมก็คิดว่าคุณยายขับเอง
ไม่น่าถาม
ตลกตลกตลก
ตลกละเดี๋ยวมาดิมามา
ใจเย็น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 หอมบวกตลอดนี่
ไอ้นั่งตอดเอาบ่ใหญ่นั่งนั่งตอดเอา
นั่งกอด
ตอดไปเรื่อยขยับไปเรื่อย
แข็งแรงออกกำลังกายเนาะ เราแข็งแรงเนาะออกกำลังกายเนี่ย
เดี๋ยวมือลูกเล่นเลยนี่
ผมมันมั่นใจโอ้โหทำไมผมแบบ
เออเนี่ยยังดกแล้วยังดกอยู่เลย
ยายใช้ยาสระผมอะไรได้อะไรนะยาสระผมอะไร
นี่เขาบอกว่าผมยายไม่เคยร่วงเลยนะ ไม่เคยไม่เคยร่วงเลย
บ่เคยสา
ดูดิจริงไม่เคยร่วงเลย
เออบ่เคยสา
ยาย
เนียนกิ๊บเลยเนาะ
ยายเร็วๆนี้ยายฝันอะไรไหมฝันว่าฮะ
ไม่เคยฝัน
ไม่เคยฝันเออมีเลขอะไรไหมจะถึงแล้วเนี่ยสองวันแล้ว
มือมือฮื้อนี่แน่แน่เว้ยเบี้ยไปตัวไปตัวบัวแต่ไปตัวบัวไหมเบอร์เล็กเนาะ
เรียกยัง
นอนลงไปมาก็บ่ได้ฝันบ่ได้นั่งนอนลงไปก็มีแต่คนมานั่งล้อม
โอ้ลูกหลานเจ้าบอก
มาแล้วเรามา
ไม่ฝัน
มันบ่แม่นลูกหลานแหละ
เคยเห็นหน้าเขาว่ามาล้อมเนี่ย
แต่บ่เคยเห็น
บอกเคยเห็นบ่แต่งชุดนี้ยังจำได้บ่
แต่งชุดยัง
แล้วบ่ถึงว่าพอจะนอนลงรับตานั้นบ่ได้รับได้บ่ได้นอนรับ
เออมีคนมานั่งล้อม
ไปที่เขามานั่งล้อมมัน
จะมาเอายายไปเหรอ
ไม่เขามานั่งดู
เขามานั่งล้อมจะมาเอายายไปเหรอ
ยายไม้นี่ยายเอา
อะไรจะโป้งเรียกว่าใช่แล้ว
รู้ว่าล้อเล่นเลยค่ะ
ล้อมล้อม
เขามาดูแลเขามาดู
มาล้อมวงล้อมวงล้อมอย่างนี้เลยเหรอ ล้อมยายเหรอ แม่นบ่
อันนี้แกเขาก็มาเนาะนั่งเนาะ ก็เสียกับแม่ลูกอ่อนนี่นั่นก็มี
อ่า
ตีไปเลขอย่างไร
จะคิดติดเป็นเด็กเลย
โอเค
คนไม่ได้รับนี่
อ๋อเขายังไม่ได้หลับเขายายเขามองเห็นเลยนะเขามากัน
รับตาลงถึงมาเลย
เหมือนกับมีคนมาล้อมแก
เอาแต่แกอายุร้อยสิบแปดเต็มเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาก็ต้องซื้อหนึ่ง
อะไรล่ะคะ
หนึ่งแปด
แปด
ร้อยสิบแปดปี
ขายหน้า
นี่แกนี่สี่ห้าศูนย์
ขายบ้านเมื่อนี้ขายบ้านอยู่วัด
สองสี่ห้าศูนย์ใช่
สี่ห้าศูนย์ก็สองโอ้โห
ตอนนั้นเราอยู่ตรงไหนเราวิ่งเล่นอยู่ใช่ไหม
อยู่เป็นทหารเสือของ
เป็นทหารเสืออยู่ฐานพรานในชายแดนนั่นอยู่มั้ง
ผมเป็นทหารเสือ
น่าจะลบอยู่
พุทธเจ้าหลวง
เลย
พุทธเจ้าหลวงอยู่กรมหลวงชุมพร
ยายพูดภาษาเขมรได้ไหมพูดภาษาเขมรได้บ่
สวย
สวย ว่าวได้บ่
มึงนี้บอกว่า
ก็บอกช่วยอยู่มือ
เอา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 แน่น่ะเอาแน่น่ะ
ป้าพูดกับแกหน่อย
อเม
อ่า
มงสอบเทมงก็กูเทเม
เอ้ยพูดอย่างนี้เนาะ
เออมงใจเอ็มก็เทงในควงไงเนี่ย
ด้วยนะ
เออ
ด้วยก็บางทีก็จ้าที่ที่
เออ
กินไปเฉย
เอาแป้งแล้วที่หลัง
แปลว่าถามว่าคุณแม่กินข้าวอร่อยไหมทุกวันเนี่ยแกก็บอกเฮ้ย
กินไปซื่อ
กินไปสั้นๆแหละกินไปซื่อๆพออยู่ได้คุณว่าเออ
เออพออยู่ได้
พบบายรวมคะแนน
นี่
เออเขมร
สวยค่ะ
อะไรก็สวยนะเขมร
ยายยายสวย
อ๋อยายฟังเขมรไม่รู้
ยายกุย
คุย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 
กุยกับเลียวกุยกับลาว
นี่เขมรนี่วันเนี่ยเขมรเขาบอกว่า
รู้ยังไงว่าจะเป็นเขมร
ขอเลยขอสามล้านครับขอสามล้าน
ร้อย
ให้บัวขาวให้บัวขาวทำชวนยายทำไอ้บี้บูบ้า
ได้เฮ้ยวีบุยใบบุยใบดักตุยใบเต้นได้ปะวุยวีใบ
ยายยายนั่งขำยายนั่งขำเฮ้ยขยันขยัน
เต้นมึง
อันนี้ทั้งวันเลยอันนี้ทั้งวันเลย
นี่คือคำตอบนี่นี่ซื่อๆก็จะโบไรเลยนี่คือคำตอบของยายนะ
ทั้งวันอะวันนี้มุยบีไป
การริมเลยเต้นต่างเลย
อ่ะไปดูที่ยายมีกินข้าวสิอิ่มยัง
ก็บ่อยู่
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มยัง
ยังอย่าเพิ่งกิน
แกเพิ่งกินปะ
ไปเอามาปลากระป๋องแกให้กินไหมข้าวแกอยู่ไหนนี่
นี่ไงเดี๋ยว
ขอแก
ขอสามล้านครับ
ยายกินข้าวอยู่ป่ะ
จ่าโดยทันทีจ่าโดยใส่ใส่รัง
ว่าแล้ว
พอแล้วอ๋อพอแล้วพอแล้วไอ้นี่นกพอแล้วนวัดพอแล้ว
คนแล้วคืออิ่มแล้วใช่ไหมครับ
อิ่มแล้วพอแล้วมงนิงบิ๊กแล้วดัง มองนิ่งเพื่อบิ๊กเลยนะ มองเพื่อบิ๊กเลยนะ
ง่ายเลย
เออมึงต้องบิ๊กมึงบิ๊กยัง มองบิ๊กเฮ้มอง
เฮ้ยเที่ยงคืนยังยัง
เที่ยงคืนยังยัง
โอ้ยไม่ได้นอนไว
ไม่นอนเลยอ่ะ
ใครบอกว่านอนไวนี่ยายนอนเที่ยงคืนยังไม่
เที่ยงคืนตีหนึ่งยังไม่รับเลย
ใครว่าเดี๋ยวคุณยายมาเนี่ยดีแล้วนะเดี๋ยวผมจะบอกว่าเดี๋ยวพี่บิณเขาจะให้สตังค์คุณยายไว้ใช้นะ
ไม่ผมขอก่อนยี่สิบไม่มีเหรอ
มีไหมยี่สิบ
หาก่อนหาก่อน
หาเลย
ยี่สิบใจเลยว่ามีตังค์สวาย
ยี่สิบแรก
เอารู้ดีๆรู้ดี
กระเป๋า
เฮ้ยบ่มีอีหลี
กระเป๋าขาคุณมิ
ใช่ว่าแอบลูกหลานไปบ่ใช้คนมาปล้นไอ้นี่
บ่มี ธรรมยุทธธรรมยุทธ
ก็มี
ธรรมยุทธไม่ถือตังค์
ธรรมยุทธ์เขาไม่ถือตังค์
รับตังค์ไม่ได้
รับตังค์ไม่ได้
คนสุดท้อง
สายธรรมยุทธ์
ไม่มี
ก็แล้ว
เลย
เชื่อว่าหลายคนมีความสุขไปด้วยเลยนะ
นี่กระเป๋าเนี่ยมึงไอ้อีเฮียคิมแล้ว
หลายคนเห็นยายก็มีความสุขไปด้วยเลยผมบอกได้เลย
เอาในกระเป๋าประชาชน
นะครับดูคนดูก็ยิ้มกันไปดูกันไปนะครับมีคนมีรอยยิ้ม
วันนั้นเอาไว้ให้แกตอนที่มาล่าสุดมาเดือนที่แล้ว
เพราะว่าตัวเลขมันมี
เอาไว้ให้แก
ขอบคุณนะ
เขาบอกว่าไปไหน
เดี๋ยว
เออ
แล้วกลับ กลับหัวกลับหางด้วยถ่ายไปไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราได้กันแล้วเราถ่ายกันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันมีตัวเลข
ใช่มีตัวเลขมีตัวเลขมันมีตัวเลข
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มงคลมากเดี๋ยวก่อนกลับพวกเราให้ยายให้พรพวกเรา
อันนี้
เราอยู่ไกลเราไม่มีโอกาสแล้วก็
มียายว่าวนะครับ
ตอนนี้คนดูยายอยู่น่าจะรวมรวมแล้วน่าจะเกือบเกือบหลายพันคนนะเนี่ยหลายช่องทางตอนนี้ผมบอกได้ว่าหลายพันคนเดี๋ยวให้ยายให้พรกับทุกคนด้วย
ยาย
เดี๋ยวเรารับพรจากยาย
เขา มารับยายไปออกออกรายการทีวี
แล้วทำไมที่เราไม่ไม่ถ่าย
ไปออกโทรทัศน์บ่ยาย
ทำไมไม่
โทรทัศน์
เออออกโทรทัศน์บ่
ไปไหม
ไปยังไงได้
เออเดี๋ยวเขามารับ
นั่งรถไปนะเครื่องบินไป
ยาย แน่ของในจอนมอปัญญายเด้อ
นี่นี่ดูพี่บัวขาวเอาพี่บัวขาว
ขอสามล้านขอสามล้านใจนะครับวันนี้
กระป๋อง
ปลาป้อง
ปลา
ขนม
ขนมปังกินได้แน่นอนอันนี้
ลูกหลานแน่นุ่ม
ยายรีบกินนะพรุ่งนี้หมดอายุ
ตัดเขาให้
ยายยิ้มยายยิ้ม
ขนมยายแน่ขนมอ่อนๆนี่คันเพี้ยนนี่นี่
คืนนี้เอาให้หมดเลยนะยาย
หมดอายุ
ครับขอบคุณ
เพราะว่าพรุ่งนี้หมดอายุ นะ จากขนมในแม่แอม
อาข้อบน
เออ
อาข้อบนพี่นามลอง
อ้าว
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวจะติดคอ
เดี๋ยว ยายยายขายออกมาเดี๋ยวพี่บินเขารับต่อ
แม่ปลากระป๋องเดินด้วยจ้า
ครับ
คนเลยเด้อ
มีปลากระป๋องมาม่าด้วย
ผมมอบตังค์ให้ยายหมื่นนะ
โอ้ยสาธุนะ
หนึ่งหมื่นนะครับพี่ท็อปมอบให้หมื่น
ให้พรให้พรเงียบเงียบเงียบยายจะให้พร
ให้พ่อให้พ่อ
ไอ้พ่อแน่
ให้พี่ไทยนะ
พี่ครับพี่ครับ
เงินช่องอะไรมาที่
บอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อย
พรุ่งนี้เข้าธนาคารนะยาย
เข้ากระเป๋าบางไหน
เอาไปซื้ออะไรยายไปซื้อ
เงินเอาไปซื้ออย่างยาย
ให้อยู่ดีมีแห้ง
ขอได้บ่ขอจากไม่ได้บ่
นี่ต้องใส่กระเป๋าให้แกค่ะต้อง
ใส่กระเป๋า
ใส่กระเป๋า
เอากระเป๋านี่นะมือนั่นกระเป๋ามันกินหมดคือเขา
ต้องยิงต้องจับใส่ที่กระเป๋าให้แกค่ะจับใส่ในกระเป๋าให้แก เอายัดใส่กระเป๋าให้แก
ที่ได้หลังให้ไว้ให้หนึ่ง
ขอว่าได้บ่
แค่ที่จังไง
อะไรไม่ให้จำด้วย
แค่นั้นแหละ
ต้องม้วนหน่อยม้วนนั่นแหละ
เขาต่อเขาตกพับนี่
ครับคนโบราณ
ผมมีเสื้อในบ่ยัดใส่เสื้อใน
มีกระเป๋า
เสื้อในกระเป๋า
ตัวนั้นใส่กระเป๋าของใน
ยายจะใส่กระเป๋าใน
แล้วก็นอนลืมเด้อกระจกมากินเบิด
มันมีสิบป่ะล่ะ
นอนคนเดียวได้
คอยว่าพวกคนที่ดูไหนมาหายายมือนี้บ่ได้แล้ว
อย่างนี้นะ
เด้อนี่เด้อ
มันไม่สิบป่ะล่ะ
ว่า ยายได้เงินแล้วสิมาหายายขึ้นขึ้นนี่บ่ได้นะ
มีสิบอยู่
ลูกชายก็อยู่ลูกชายอยู่
เนี่ย
เดี๋ยวลูกๆหลานเก็บไว้นะครับลูกๆหลานเก็บไว้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บัวขาวก็จะคอยมาถามไถ่ตลอดนะครับสำหรับไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ยเป็นกำลังใจให้แกนะครับแกอยากกินแกกินอะไรไม่ได้แล้วก็คือไว้ทำบุญใส่บาตรประมาณนี้ครับ
ล็อกประตูเด้อ
ไปแล้วเด้อยายเด้อ
เอาไปยายไอ้พรนั่นนะยายพรนั่นนะรอบแล้วรอบแล้วพรเนี่ยยายพร
ยายพร
เดี๋ยวรับพร
ยาย
ช่วยผ่อนบาเด้อ
ไปใส่มาใส่ให้ปลอดภัย
สูงเพียงไปตาน
เลขยัง
ตานสูงเพียงไปเบา
นี่คำโบราณเลยคำโบราณ
บอกพยา
เลขอีหยังสรุปเลข
เลขอี
ชอบเลขอย่างยะ
เลขที่ออก
ชอบอะไร
เลขยังมักเลขยัง
เคยได้หูเลขหูหยัง
เออ
ชอบเลขอะไร
บ่ฮู้
โมโมหูเลข
มันก็บ่เคยเล่นแล้วเนาะ
ว้าวว้าวเดี๋ยวเอาเลยว้าวเอาเลยว้าวเอาเลยเอ้เล็กเนาะว้าวเนาะว้าวเอาเลยว้าวเนาะ
มักเลขยัง
เลขน้อยมันบ่ฮู้สิเว้าจักสิเอาเลขหยัง
มีนะที่ยายไปรู้แล้วถ้ารู้ไม่รู้เราเลยบอกไปเราจะไม่ได้ถ้าจะรู้จะบอก
ก็ว่ามันบ่ฝัน
บ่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 พันก็บ่เป็นหยังยายแต่ว่ายายมักเลขไหน
โบหูเลขน้ำ
บ่ฮู้เลข
นั่น
คันดึงคือจะก่อนเป็นหนัง
เออลองลองออกมามึงว่ามักเลขไหนถ้าเลขคือแตะก่อน
ได้มักเลขอีหยัง
บุญเล็กหน่อยเล็กน้อยว้าวกินเลย
ให้ผู้เบิ่น
มันก็อันใหญ่มันก็ว้าวกินเลยเล็กน้อยเล็กน้อยเดาเดาเอง
ไม่จัดการรถ
บัวขาวผวา บัวขาวผวา
แกไม่บอก
ส่งไม้ปั๊บบัวขาวผวาเลย
ไปไปไป
ไปนะครับเรียบร้อยนะครับ นะครับสวัสดีครับคุณยายสุขภาพแข็งแรงครับอายุ ยืนยืนเป็นร้อยปีนะเอาไม่อยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าอายุยืนสักสองร้อยปีแล้วกันนะครับอยู่
เจบอกว่าอีกสิบปีชิว
ชิวๆสบายใช่ไหม
สบาย
สบายสบาย
อีกสิบปีอีกเขาบอกว่าอีกสิบปีเนี่ยอาจจะเดินได้
อาจจะเดินได้
ใช่
ขยันพูดเลยไปขึ้นรถ
ไม่ได้เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เรียบร้อยครับ มงแฟะ ที่บ้านทุ่ง
แต่ปล่อยเสื้อ
เลยพุ่งคานเป็นถุงกาแฟ ครับสวัสดีครับดูคุณยายด้วยนะครับ
ความดันก็ไม่มี
เขาไม่กินเหรอ
ป้าเปล่าครับเขาดักแมงวันไงครับแมงวัน
เขาทำอะไรต้องดัก
นี่ครับแถวนี้น่าแมงวันเยอะ
เป็นดูเป็นพืช
เยอะเยอะจริง
เป็นพืชเลยเหรอ
แกะเม็ดขนุน
เปล่าเปล่าแมงวันแมงวัน
แกะเม็ดขนุน
ขึ้นรถครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจนะครับวันนี้
ผมเชื่อว่าหลายคนก็มีความสุขไปด้วย